สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง rabby tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องโอบกอดเธอที่รักใน EP ที่ 15-17 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ วันนี้พระเอกกับเหล่าสุยมาเล่นกีฬาฟันดาบด้วยกันเช่นเคย เหล่าสุยได้ขอร้องพระเอก เขาอยากไปออกเดทกับนางเอกอีกครั้ง แต่อยากชวนพระเอกกับรันรันไปด้วย เนื่องจากหากไปกันสองคน นางเอกไม่ยอมไปแน่ พระเอกถูกเหล่าสุยโน้มน้าว สุดท้ายเขาก็ยอมไป เหล่าสุยจึงได้โทรหารันรัน บอกอีกฝ่ายว่า พระเอกให้มาชวนไปออกเดทด้วยกัน4 คน รันรันโมโหมาก หากพระเอกอยากชวนเธอจริงๆ ก็ให้เขาโทรหาเธอด้วยตัวเอง เฟยเยี่ยนถึงกับสะดุ้งเมื่อได้เห็นท่าทีเกลี้ยกล่อมของรันรัน เขาถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น รันรันจึงเล่าให้เขาฟังว่า พระเอกอยากชวนเธอออกเดท แต่เขาดันให้เหล่าสุยโทรมาชวนเธอ มันใช่ที่ไหนกัน เป็นการออกเดทแบบ4 คน เฟยเยี่ยนสงสัยว่านางเอกเนี่ยนะจะไปออกเดทกับเหล่าสุย เขาจะไปถามนางเอก แต่ถูกรันรันห้ามไว้ ทำไมใครๆก็เอาแต่สนใจนางเอก รันรันจึงได้โทรหาพระเอก ตอบตกลงว่าเธอจะไปออกเดทแบบ4 คน ปาร์ตี้ถูกจัดขึ้นที่บ้านพระเอก พวกเขาทำอาหารปิ้งย่างกินด้วยกัน เพื่อกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองแล้ว รันรันบังคับให้พระเอกพูดคำสารภาพรักกับเธอบนโต๊ะอาหาร นั่นทำให้นางเอกเสียใจ จนต้องหลบไปร้องไห้ในห้องน้ำ เหล่าสุยตามเธอไป ระหว่างนั้น รันรันตัดสินใจได้แล้วว่า เธอไม่ควรดื้อตื้อพระเอกอีกต่อไป ที่เธอมาปาร์ตี้วันนี้ไม่ใช่เพราะอยากเจอเขา แต่เพราะอยากกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองต่างหาก เธอไม่อยากชอบเขาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นจึงอยากบอกลาเขาด้วยดี พระเอกกับรันรันจับมือกัน จากนั้นเธอได้ขอตัวกลับบ้าน รันรันออกมาดื่มกับเฟยเยี่ยน เธอบอกเขาว่าเธอตัดใจจากพระเอกแล้ว เฟยเยี่ยนกังวลขึ้นมา ทำไมเรื่องถึงกลายเป็นแบบนี้ หรือว่าโชคชะตาจะไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วจริงๆ รันรันบอกไปว่า เธออาจเคยชอบพระเอก แต่ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่เธอมีปัญหา คนที่จะโผล่มาเป็นคนแรกไม่ใช่เขากลับเป็นคนอื่น เฟยเยี่ยนดื่มเป็นเพื่อนรันรัน เขาเมาหลับซบไหล่เธอ รันรันพาเฟยเยี่ยนกลับบ้านไปด้วย แม้แต่ตอนที่เขาเมาหลับ เขาก็ยังละเมอพูดปลอบเธอ นั่นทำให้รันรันยิ่งรู้สึกประทับใจในตัวเฟยเยี่ยนมาก เธอยังบังคับให้เขาพูดว่าเธอสำคัญที่สุดสำหรับเขา เช้าวันต่อมา เฟยเยี่ยนตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เพราะเขานอนอยู่บนเตียงเดียวกันกับรันรัน เขาจำไม่ได้เลยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง เฟยเยี่ยนวิ่งไปหลบในห้องน้ำ รันรันตะโกนบอกเขาว่า การหลบไม่ใช่วิธีของลูกผู้ชาย ไม่ต้องห่วงเธอจะรับผิดชอบเขาเอง เฟยเยี่ยนขอโทษเธอ ตอนนี้เขากลายเป็นมือที่สามระหว่างเธอกับพระเอกแล้วใช่ไหม รันรันคิดว่าเฟยเยี่ยนกังวลว่าตัวเองจะเป็นมือที่สามเธอจึงส่งข้อความหาพระเอกขอให้เขามาที่นี่เล่นละครกับเธอสักหน่อย เมื่อพระเอกมาถึงรันรันก็ขอให้เขาบอกเฟยเยี่ยนว่าเขากับเธอเลิกกันแล้วละครฉากใหญ่เริ่มต้นขึ้นและจบลงด้วยการที่เฟยเยี่ยนวิ่งตามพระเอกอธิบายว่าเขากับรันรันไม่ได้มีอะไรกันพระเอกบอกเฟยเยี่ยนว่าพระเอกกับรันรันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเฟยเยี่ยนถามพระเอกหรือพระเอกจะชอบนางเอกอีกแล้วมันเป็นไปไม่ได้พระเอกกับนางเอกไม่มีวันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพระเอกพูดขึ้นมาเขาจะชอบใครมันก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นยิ่งเรื่องบานปลายมากเท่าไหร่เฟยเยี่ยนก็ยิ่งรู้สึกลำบากใจมากขึ้นเท่านั้นเสี่ยวโอเห็นใจน้องสาวพระเอกทุกวันเธอต้องตรากตรำหาผู้ลงทุนเสี่ยวโอจึงได้มาขอร้องเหล่าสุยให้เขาช่วยลงทุนกับบริษัทน้องสาวพระเอกสักหน่อย เหล่าสุยเห็นแก่ที่เสี่ยวโอเป็นน้องชายนางเอกเขาเลยบอกว่าจะเก็บเรื่องนี้ไปพิจารณา เฟยเยี่ยนมาคุยกับนางเอกเรื่องที่พระเอกกับรันรันเลิกกันแล้วนางเอกยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้เธอเลยมาหาพระเอกที่สถาบันวิจัยเธอบอกว่าเธอมาในฐานะเพื่อนเฟยเยี่ยนมาขอโทษพระเอกแทนเขาสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด พระเอกพูดกับนางเอกว่าเธอมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับเรื่องของเขาตั้งแต่มีเธอเข้ามาชีวิตของเขาก็วุ่นวายไปหมดเหล่าสุยคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาเขาไม่เคยเห็นเหล่าสุยใส่ใจผู้หญิงคนไหนมากเท่านางเอกเพราะฉะนั้นเขาหวังว่านางเอกจะเห็นความจริงใจของเหล่าสุยอย่าเอาเวลาไปเสียกับเรื่องที่ไม่มีความหมายเลย นางเอกรู้ว่าพระเอกหมายถึงอะไรเธอบอกว่าเธอเข้าใจแล้วต่อไปเธอจะไม่มารบกวนเขาอีกแต่พอนางเอกเดินออกจากห้องพระเอกก็ตามเธอไปพร้อมร่มในมือเขาเห็นว่าฝนกำลังจะตกและเธอต้องเดินตากฝนกลับร้านไก่ทอดอย่างแน่นอนพระเอกเดินเข้าไปกางร่มให้นางเอกท่ามกลางสายฝนที่กำลังโหมกระหน่ำเหล่าสุยเห็นทุกอย่างเขารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เหล่าสุยมารอพระเอกที่บ้านของพระเอกเขาเปิดประเด็นถามพระเอกว่าพระเอกชอบนางเอกใช่ไหม พระเอกยอมรับกับเหล่าสุยว่าเขาชอบนางเอกจริงๆเหล่าสุยต่อยพระเอกด้วยความโมโห ทางฝั่งประธานเจ้านั้นเขาเห็นว่าพระเอกกับเหล่าสุยทะเลาะกันเรื่องนางเอกแล้วเขากับลูกน้องจึงคิดแผนจะใช้โอกาสนี้ลักพาตัวนางเอก พระเอกนอนคิดไม่ตกทั้งคืนเขาไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงไม่กล้าเผชิญหน้ากับความรักเหมือนรันรันที่ใจกล้าบ้าบินวันต่อมาพระเอกเลยมาหานางเอกที่ร้านไก่ทอดแต่ผู้จัดการกลับบอกว่านางเอกไม่อยู่ออกไปส่งไก่ผู้จัดการเล่าให้พระเอกฟังว่าออเดอร์นี้ค่อนข้างแปลกลูกค้าเขียนโน้ตให้พนักงานหญิงไปส่งเท่านั้นแถมยังอยู่ไกลมากๆพระเอกรู้สึกว่าไม่เข้าท่าแล้วเขาขอที่อยู่จัดส่งจากผู้จัดการแล้วรีบตามนางเอกไปสถานที่ที่นางเอกเอาไก่ไปส่งนั้นเป็นตึกเก่าๆแห่งหนึ่งนางเอกเดินเข้าไปในตึกนั่นด้วยท่าทีลังเล เธอโทรหาลูกค้า ลูกค้าคนนั้นบอกให้นางเอกเดินเข้ามาในตึกได้เลย นางเอกเดินเข้าไปก็เห็นว่า ลูกค้ากำลังรอเธออยู่ที่โถงกลางของตึก อีกฝ่ายมีท่าทางน่ากลัว และยื่นข้อเสนอซื้อตัวนางเอก บอกว่านางเอกสำคัญมากต่อการทดลอง นางเอกเข้าใจสถานการณ์แล้ว เธอต้องรีบหนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด นางเอกเรียกให้คนร้ายเดินเข้ามาใกล้ๆ จากนั้นเธอก็ใช้วิชาป้องกันตัวที่เรียนมาทำร้ายมันเพื่อหนี แต่ยังมีคนร้ายอีกสองคนดักรอนางเอก นางเอกถูกพวกมันใช้ไม้ฟาดเข้าที่ขาและแขนจนไปไม่เป็น พระเอกมาถึงพอดี เขาเข้าไปช่วยนางเอก จนตัวเองถูกไม้ฟาดเข้าที่หัวล้มพับลงกับพื้น นางเอกเข้าไปดูพระเอก ส่วนคนร้ายทั้ง3คนได้หนีไป พระเอกถูกพาตัวส่งโรงพยาบาล หมอสันนิษฐานว่า พระเอกอาจจะมีเลือดคลั่งในสมอง จึงขอสังเกตดูอาการเขาอีก1วัน เมื่อเขาตื่นและเห็นว่านางเอกนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ พระเอกรู้สึกดีเป็นอย่างมาก เสี่ยวโอเอาโจ๊กมาส่งให้นางเอก น้องสาวพระเอกก็ตามมาดูอาการพระเอกเช่นเดียวกัน กลับถูกเสี่ยวโอลากออกจากห้อง เพราะดูแล้วพระเอกคงอยากจะอยู่กับนางเอกสองคนมากกว่า น้องสาวพระเอกถามเสี่ยวโอว่าทำไมช่วงนี้เขาถึงไม่ไปที่บริษัทของเธอเลย เขาตอบว่าก็เธอไม่ได้สั่งไก่ร้านเขา เขาก็เลยไม่ได้ไป น้องสาวพระเอกตั้งใจว่าต่อไปงั้นเธอจะสั่งไก่ร้านเขาให้บ่อยขึ้น จะได้เจอเขา คืนนี้นางเอกนอนเฝ้าพระเอกทั้งคืน ต่างฝ่ายต่างก็ว้าวุ่นใจจนนอนไม่หลับ จนรุ่งเช้าเหล่าสุยถือดอกไม้มาเยี่ยมไข้พระเอก เห็นพระเอกนางเอกอยู่ห้องเดียวกัน เขาไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก บอกว่าจะจัดให้ทั้งสองคนอยู่คนละห้อง พระเอกกลับพูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไร อยู่ห้องเดียวกันนี่แหละดีแล้ว เล่นเอาเหล่าสุยหัวเสียไม่น้อย เหล่าสุยออกมาเจอหมอที่รักษาพระเอก หมอบอกว่าอาการของพระเอกปกติดี แต่คนที่ดูผิดปกติคือนางเอกต่างหาก อาการของเธอค่อนข้างซับซ้อน ผลตรวจเลือดมีความผิดปกติบางอย่าง ต้องรอยืนยันอีกที เหล่าสุยขอหมออย่าเพิ่งบอกใครเรื่องนี้ เวลาต่อมา พระเอกกับนางเอกก็ออกจากโรงพยาบาล เสี่ยวโอมารับนางเอก ส่วนน้องสาวพระเอกก็มารับพระเอก พระเอกดูออกว่าน้องสาวของเขาต้องชอบเสี่ยวโอแน่ๆ ประธานเจ้ารู้เรื่องที่นางเอกป่วยเป็นโรคเลือดแล้ว เขาคิดใช้สิ่งนี้ดึงเหล่าสุยมาเป็นพวกเพื่อนางเอก เหล่าสุยจะต้องเร่งผลักดันการทดลองระยะที่3อย่างแน่นอน แล้วมันก็เป็นจริงตามนั้น พระเอกมาขอคำชี้แนะเรื่องความรักกับรันรัน เขากังวล เพราะเหล่าสุยก็ชอบนางเอกเหมือนกัน รันรันแนะนำพระเอกว่าให้บอกเหล่าสุยออกไปตรงๆ จากนั้นก็แข่งขันกันอย่างยุติธรรม พระเอกเลยมาหาเหล่าสุย ทั้งสองออกไปเดินเล่น และพูดคุยกันเรื่องนี้ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงอยู่ที่นางเอกว่าเธอจะเลือกใคร จื่อไปมาพบเหล่าสุยในเวลาต่อมา เธอมาข่มขู่ขอค่าปิดปากจากเขา เพื่อนำเงินจำนวนนี้ไปรักษาลูกที่ป่วยอยู่โรงพยาบาล จื่อไปเข้าใจได้ว่าที่เธอต้องลาออกจากงานเพราะอะไร ก่อนเธอไป เธอเลยได้แอบทิ้งขอบเขตสิทธิ์เอาไว้ เพราะงั้นเธอเลยรู้ว่า ข้อมูลทั้งหมดรั่วไหลออกมาจากทางเหล่าสุย จือไปข่มขู่ หากเหล่าสุยไม่ให้เงินเธอ เธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพระเอก เหล่าสุยไม่กลัว เขาไล่จือไปออกจากห้อง เหล่าสุยเล่นงานลูกน้อง จือไปลาออกจากงานไปตั้งนานแล้ว ทำไมถึงยังรู้ถึงขอบเขตสิทธิ์การทดลอง และยังรู้ด้วยว่าเหล่าสุยเข้าร่วมการทดลองที่ฝืนกฎข้อบังคับนี้ เหล่าสุยสั่งให้ลูกน้องไปจัดการ จะให้พระเอกรู้ไม่ได้เด็ดขาด ว่าเขาเข้าร่วมการทดลองที่ผิดข้อบังคับ นางเอกเห็นจือไปเดินอยู่แถวตึกสถาบันวิจัย เธอรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่ปกติ จึงเอาเรื่องนี้กลับมาปรึกษาเฟยเยี่ยน ระหว่างนั้นรันรันได้โทรหาเฟยเยี่ยนพอดี นางเอกบอกให้เขารับสายสิ เมื่อเขากดรับสาย รันรันก็โวยวายใส่เขา เพราะพักหลังมานี้ เขาไม่ยอมรับโทรศัพท์ของเธอ และยังหลบหน้าเธอตลอด เฟยเยี่ยนอ้างว่าเขาป่วยเจอเธอไม่ได้ รันรันตอบกลับว่า งั้นเธอจะไปเยี่ยมเขาเองส่งที่อยู่มาด้วย จือไปถูกคนของประธานเจ้าส่งลูกน้องมาลักพาตัว โชคดีที่นางเอกกับเสี่ยวโอมาช่วยเธอไว้ได้ทัน นางเอกคว้ามือเสี่ยวไปได้ รีบพาเธอวิ่งหนี โดยมีเสี่ยวโอรับมือสองคนร้ายนั้นให้ พอวิ่งไปถึงระยะปลอดภัย นางเอกถามเสี่ยวไปว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสี่ยวไปบอกว่า เธอพูดอะไรได้ไม่มาก แค่ให้รู้ไว้ว่า สถาบันวิจัยกำลังทำการทดลองที่ฝ่าฝืนข้อบังคับ เพื่อความปลอดภัยของเสี่ยวไปแล้ว นางเอกจึงให้เธอมาอยู่ที่บ้านเฟยเยี่ยน ตกเย็นรันรันมาเยี่ยมเฟยเยี่ยนพอดี ทำให้เธอเข้าใจผิด เฟยเยี่ยนพารันรันออกไปนอกบ้าน พยายามอธิบายกับเธอ ความจริงเขาก็อึดอัดเหมือนกันที่เสี่ยวไปมาอยู่บ้านเขาแบบนี้ แต่ใครจะคิด ระหว่างที่เฟยเยี่ยนอยู่กับรันรัน คนร้ายคนหนึ่งได้บุกมาตามจับตัวเสี่ยวไปถึงบ้านเฟยเยี่ยน แต่เสี่ยวไปก็สามารถเอาตัวรอดได้ เมื่อหาตัวเธอไม่พบ คนร้ายก็เลยกลับ สวนทางกับเฟยเยี่ยนพอดี ลักษณะของชายคนนั้นดูไม่ใช่คนดี เฟยเยี่ยนเป็นห่วงเสี่ยวไป เขารีบวิ่งกลับขึ้นห้องโดยทิ้งรันรันไว้ สถานการณ์ของเสี่ยวไปทำให้นางเอกกับเฟยเยี่ยนมานั่งหารือกัน ว่าจะเอายังไงต่อ นางเอกบอกว่า ดูท่าเธอคงต้องไปสืบหาความจริงในสถาบันวิจัยอีกครั้ง เฟยเยี่ยมพยายามห้ามนางเอก ไม่อยากให้เธอเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ นางเอกบอกว่า เธอไม่สามารถปล่อยวางได้ ไม่นานจากนั้น รันรันก็ได้โทรหาเฟยเยี่ยน เธอบอกว่าเธอเจ็บมือ เฟยเยี่ยนเลยจะไปหา รันรันกลับบอกว่าไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยมาก็ได้ นางเอกสังเกตพฤติกรรมของเฟยเยี่ยนกับรันรัน ซึ่งดูยังไงก็ไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดา วันต่อมานางเอกมาสมัครเป็นผู้ช่วยของพระเอก และไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะไม่รับ บริษัทน้องสาวพระเอกอยู่ในช่วงเข้าตาจน เจ้าของตึกขู่จะตัดน้ำตัดไฟ เพราะไม่ยอมจ่ายค่าเช่า น้องสาวพระเอกจึงทุ่มเทกับงาน พยายามหาผู้ลงทุน เธอนั่งทำงานจนดึก ผู้ช่วยเป็นห่วงว่าเธอจะล้มป่วย เลยโทรสั่งไก่ทอดให้ คนที่มาส่งคือเสี่ยวโอนั่นเอง เสี่ยวโอขับรถมาจอดที่หน้าตึก ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงกรี๊ดของน้องสาวพระเอก เขารีบวิ่งเข้าไปในตัวอาคาร กลัวว่าเธอจะมีอันตราย แต่ที่ไหนได้ น้องสาวพระเอกแค่กลัวความมืด ไฟของทั้งตึกถูกตัด เพราะมีช่างมาซ่อมบำรุง เสี่ยวโอกอดน้องสาวพระเอกแล้วบอกว่า มีเขาอยู่ไม่ต้องกลัว น้องสาวพระเอกดีใจมากที่ได้เจอเขา เธอพาเขาไปหาที่สว่างสว่างนั่งดื่ม น้องสาวพระเอกขอบคุณเสี่ยวโอ ถ้าเขาไม่มาหาเธอ วันนี้เธอคงต้องนั่งอยู่ในห้องมืดๆแบบนั้นทั้งคืน เสี่ยวโอรู้ว่าเธอกลัวความมืด เขาจึงใช้เทคโนโลยีจากโลกอนาคตทำให้ไฟบริเวณนั้นติด น้องสาวพระเอกชอบเสี่ยวโอมาก เธอเดินเข้าไปใกล้เขา ทำท่าเหมือนว่าจะจูบ ยิ่งเธอเข้าใกล้ ระบบของเสี่ยวโอก็ยิ่งรวน ไฟติดติดดับดับๆ เสี่ยวโอรับรู้ถึงความรู้สึกประหลาดที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และเขายอมให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ เสี่ยวโอผลักน้องสาวพระเอกออก ทำเหมือนไม่รู้อะไร เล่นเอาน้องสาวพระเอกโมโหเดินหนีเขา อาการป่วยของนางเอกแย่ลงเรื่อยๆ วันนี้เธอเดินอยู่ในตึกสำนักงาน รู้สึกถึงของเหลวที่ไหลออกมาจากโพรงจมูก นางเอกวิ่งไปห้องน้ำ เลือดกำเดาของเธอไหล นางเอกรีบเช็ดมัน เมื่อเดินออกมาจากห้องน้ำก็เจอกับพระเอกเข้าพอดี พระเอกสังเกตเห็นสีหน้านางเอกซีดๆ เขาบอกว่าจะพาเธอกลับไปพักที่บ้าน เฟยเยี่ยนเห็นภาพที่นางเอกถูกเหล่าสุยใช้มีดแทง จากบันทึกประวัติศาสตร์ เขารีบโทรหานางเอก แจ้งข่าวนี้กับเธอ นางเอกเล่าเรื่องที่เลือดกำเดาไหลให้เฟยเยี่ยนฟัง เฟยเยี่ยนบอกให้นางเอกดูแลตัวเองให้ดี และห้ามย้อนเวลาอีก ไม่อย่างนั้นนางเอกจะต้องตายอย่างแน่นอน เฟยเยี่ยนกลัวว่าเรื่องราวมันจะเลวร้ายไปมากกว่านี้ เขาเลยมาหาพระเอกเล่าอาการป่วยของนางเอกให้พระเอกฟัง ว่านางเอกเหลือเวลาในชีวิตไม่มากแล้ว เขามีวิธีรักษานางเอก แต่นางเอกอยากช่วยพระเอกขวางการทดลองที่ฝ่าฝืนข้อบังคับ จึงไม่ยอมเข้ารับการรักษากับเขา เฟยเยี่ยนฝากพระเอกเตือนนางเอก พระเอกรับปากและสับสนไม่น้อย ว่าทำไมนางเอกถึงไม่ยอมเล่าอะไรให้เขาฟังเลย พระเอกช่วยจ่ายค่ารักษาลูกสาวเสี่ยวไป นั่นทำให้เธอขอบคุณเขาเป็นอย่างมาก พระเอกเลยได้รับข้อมูลหลายอย่างจากเสี่ยวไป นอกจากนี้พระเอกให้เสี่ยวไปกับลูกย้ายไปอยู่สิงคโปร์ชั่วคราว หลังจากกลับมาคบกัน พระเอกนางเอกเข้ากันเป็นอย่างดี พระเอกบอกนางเอก เขารู้เรื่องที่เธอป่วยเป็นโรคเลือดแล้ว นางเอกเลยปลอบใจเขา เธอหวังว่าเขาจะทำการทดลองด้วยความสงบใจ เพื่อช่วยชีวิตคนนับหมื่นนับล้านที่ป่วยเป็นโรคเดียวกันกับเธอ ทั้งสองคนกอดจูบกันท่ามกลางแสงจันทร์และดวงดาวเป็นสักขีพยาน ยิ่งรู้ว่านางเอกป่วย พระเอกนางเอกยิ่งช่วยกันค้นคว้าวิจัย ทำงานด้วยความมานะด้วยความหวัง วันหนึ่งเหล่าสุยรู้โดยบังเอิญว่านางเอกไปทำงานกับพระเอก เขาโกรธมากมาขอเคลียร์กับพระเอก การคุยกันของทั้งสองคนไม่ค่อยลงรอย และดูเหมือนว่าจะแย่ลงกว่าเดิม เหล่าสุยรู้แล้วว่า ต่อให้เขาพยายามมากแค่ไหน นางเอกก็ไม่มีวันรักเขา เขาจึงตัดสินใจถอนตัวออกจากการทดลองที่ฝืนกฎข้อบังคับ ให้ลูกน้องนำเรื่องนี้ไปแจ้งประธานเจ้า ประธานเจ้าโมโหเลือดขึ้นหน้า อยากให้บทเรียนกับเหล่าสุยสักหน่อย ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 15-17 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า